ตีแม่ดิห้องผลของโพดด้วยห้อยตะ
กำลังครับกำลังเชฟตั้งกำลังอัน
เออไป
เสียบอันกำลังสี ปินแข่นะปินแข่
ขาหอยซี่โครงเลยแห้งดีแล้ว
อืมปินแข่ครับเบิ่งเบิ่งวิธีการครับพี่น้องเบิ่งวิธีการ เชฟเชฟต้องการสามเชฟจ้ะนี่ เชฟตั้งเชฟเนงเชฟป่อง กุ้มครับนี่
เอาอะไรเข้ามาเลย
ถือว่ากุ้มนะ
อะไรเข้ามาก่อน
งานแรกงานแรกในชีวิตครับนี่งานแรกในชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้อยต่างพวกเขานะ
เอาเดี๋ยวสิคุณ
ห้องผลของโหลดล่างเลย
รอดล้างเลย
เนี่ยขึ้นมาแม่เถอะ
เออเอาขึ้นขึ้นเลยเลย
จับใช่แม่จับไม่เหรอนะ
งานแรกครับ
เสือขาวมาเพ
งานแรกเชฟตั้งครับมานี่
แทงไหม
ครับ
แทง
แต่มีตัวสองตัวสามสี่งานอยู่
ตั้มเลยตั้มเลยตั้มเลย
เดี๋ยวถอยถอยตัวนี้ถอยตัวนี้
เอากุ้มกุ้มกุ้ม
ถอยถอยถอยตัวนี้
ถอยกูแล้วถอยอะไร
เออนั่นแหละถอยมามานี่
วิธีการครับสีหันสีหันแข่
ไป มันเสียพี่ ถึง
ถึงอยู่ถึงอยู่ให้มันเข่าพวกค้างมันหน่อยนึงนะ
มันยังมันยังยังเงาอยู่
เอาได้
ว่าอายสิคือบ่ลาคนไทยให้คิดเบิ่งคักบ่แม่นว่าอาย